Crystal Cool สลายไขมันด้วยความเย็น ไม่เจ็บไม่ต้องพักฟื้นมีอยู่จริงค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อธิดารัตน์อินชวนจิ๋วนะคะ ชื่อเล่นชื่อเนมค่ะ ปกติเนมก็มาทำทรีทเมนต์หน้าที่นี่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาทราบว่าทางคลินิกมีเทคนิคในการลดน้ำหนักหรือว่าลดสัดส่วนด้วย ก็เลยลองปรึกษาคุณหมอค่ะ ปกติเป็นคนที่ออกกำลังกายค่อนข้างหนักอยู่แล้วนะคะ ส่วนอื่นก็ลดหมดเลยค่ะ แต่ว่าเฉพาะขาเนี่ยค่ะที่มันลดไม่ได้เลยจริงๆ ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าลองทำคูดูไหม หลังจากที่เนมได้ลองทำประมาณ สองสาม ครั้งอะค่ะ เนมก็เห็นเลยว่ามันลดลงจริงๆ ก็เลยติดใจแล้วก็กลับมาทำใหม่ค่ะ คือนอกจากขามันจะดูเล็กลงแล้ว มันก็ดูกระชับ แล้วก็เซลลูไลท์ก็หายไปด้วยค่ะ เหตุผลที่เลือกทำ Crystal Cool เหรอคะ เพราะว่ามันเป็นการสลายไขมันด้วยความเย็นค่ะ มันไม่เจ็บ ไม่ช้ำ ไม่บวม แล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นเลยค่ะ หลังจากที่ทำเสร็จก็ไปใช้ชีวิตต่อได้สบายๆเลยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไง ตามไปดูกันได้เลยค่ะ สบายมากเลยค่ะ เหมือนนอนทำสปา ไม่เจ็บเลยค่ะ ตอนแรกๆก็ตึงๆนิดนึงค่ะพี่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้รู้สึกอะไรเลยชาๆ แบบสบายมากเลย เจ้าเครื่องนี้นี่แหละค่ะ Crystal Cool Sculpting ความลับของเนม ตัวช่วยในการกำจัดไขมัน
ติดตามชมคลิปดีๆ แบบนี้กับสยามคลินิกได้ใหม่ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้สยามคลินิกภูเก็ตด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ